สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวนาลาวได้บักยมชิด บักยมชิดเด้อบ่แม่นบักปาง บักยมชิด หน่วยบักจั่งซี้ ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไซส์บักใหญ่พี่น้อง ประมาณนี้ ล้น <laughs> เฮ็ดไปทั่วติ <laughs> มากินนำกันพี่น้อง พิกัดที่เดิมเด้อ คุ้มวัด อืม บ่ได้ควนในออกซะก่อน กินแล้วจั่งคายเนาะ อืม แบบแซ่บ พี่น้องคือแซ่บแท้พี่น้อง มันทำไมเลิศเลยอย่างเงี้ย เฮ็ดแจ่วมานำเด้ยะนี่ พู้นน่ะ มะยมชิดหวาน อมเปรี้ยว อ่า อย่าดราม่าการกินเด้อ มักกินแบบนี้ อืม โอ้ มีแฮง แซ่บ มะยมชิด ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์บักใหญ่ อู้ หน่วยนี้แฮ่งใหญ่แรง ใหญ่อีหลีเดะพี่น้อง ส่ำกำปั้นเด็กน้อย ราดแจ่วปลาแดก อื้อหือ ใหญ่ อืม มีแฮง อืม มากินนำกันพี่น้อง อืม บ่จิ้มก็ได้ บ่เป็นหยัง ไม่จิ้มก็ได้นะ แต่ว่าสาวนาลาวสะดวกแบบนี้ แซ่บ อืม หน่วยใหญ่แรงอีหลีพี่น้อง อืม อืม เบิ่งหน่วยนี่ <laughs> เฮ็ดไปทั่วติ อืม กินเพียวๆก็แซ่บ แต่ว่าจิ้มแซ่บกว่า อ้อ อืม อืม มันเป็นฤดูกาลมันตั่วพี่น้อง อยู่บ้านสาวหน้าลาวมีแต่บักปาง โลละห้าสิบบาท อือ สาวหน้าลาวมีน้ำ น้ำมะยมชิด ฉ่ำฉ่ำ อ้อ มีแรง น้ำบักยมชิดพี่น้อง น้ำมะยมชิดฉ่ำฉ่ำ กินต่อ โอ๊ย เอาใส่แก้วแบบนี้คือมันดีมากเลยพี่น้อง อื้อฮือ อืม กินผู้เดียว มูมมามไปเลย อืม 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 ว่าสิเอาแก้วสู่เบิ่ง แนวเอาในออกก็มีอยู่เด้อพี่น้อง คร้าน ฝานเปลือกได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว อืม แซ่บ อืม อืม